เมื่อไม่นานมานี้ผมได้เจอกับ คนคนหนึ่ง ซึ่งเขาเครียดมาก เป็นทุกข์มาก แล้วเขามาคุยด้วย ผมเห็นว่าปัญหาของเขาเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะปัญหาของเขาเท่านั้น มีคนไทยจำนวนมาก ที่อยู่ในสถานการณ์เหมือนคนคนนี้ เขาเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีพี่น้องอยู่ หลายคน เป็นครอบครัวที่ พ่อแม่มีความลำเอียง สูงมาก พ่อเนี่ยรักลูกชายซึ่งเป็นลูกคนโตเนี่ยสูงมาก เอาใจใส่ลูกชาย ดีที่สุดตลอดมา แต่ละเลยลูกคนอื่นๆโดยเฉพาะลูกสาวคนสุดท้อง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ลูกชายที่พ่อแม่ ปรนเปรออย่างหนัก ให้ทุกอย่างให้ความรักให้ทุกอย่างที่เขาอยากได้ ลูกชายก็กลายเป็นคนที่ ถูก ทำให้เสียคน ใช้เงินเยอะมากแม้ว่าโตไปแล้วแต่งงานไปแล้วเนี่ยก็จะขอเงินขอเงินขอเงินตลอด จนพ่อแม่ต้องขายที่นาขายบ้าน ขายทองขายอะไรทุกอย่าง เพื่อไปให้ลูกชายไปลงทุนทำธุรกิจต่างๆทุกครั้งที่เอาไปเขาก็จะล้มเหลวหมดเนื้อหมดตัวกลับมาแล้วก็มาขอแม่ใหม่ แม่ก็จะให้พ่อก็จะให้ เพราะรู้สึกว่ารักมาก แต่ลูกสาวหรือคนอื่นๆเนี่ยกลับไม่ได้รับการเอาใจใส่เลย ลูกอยากได้อะไรก็ไม่ได้ มันทำให้รู้สึกถึงความแตกต่าง ในครอบครัว และ ความรู้สึกอันเนี้ย มันทำร้ายจิตใจลูกคนอื่นๆมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ลูกชายเนี่ยหลงละเลงอย่างมาก หลงละเลงแล้วก็ได้ใจตลอดคิดว่าตัวเองจะต้องได้เสมอ ส่วนลูกคนอื่นๆก็จะรู้สึกแย่จนกระทั่งพ่อแม่ สองคนเนี่ย เจ็บป่วยอายุมากขึ้น คนที่ดูแลพ่อแม่คือลูกที่พ่อแม่ไม่ได้สนใจ คือลูกสาวคนสุดท้าย ดูแลพ่อแม่ อยู่ที่บ้าน ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำให้เช็ดตัวถูตัว จน เป็นเวลาเป็นปีๆจนเสียชีวิตลง ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่เศร้าสะเทือนมาก เพราะ คนที่พ่อแม่รักที่สุดเนี่ยกลับไม่มาสนใจมาดูแลพ่อแม่เลย คนที่พ่อแม่ทุ่มเททรัพย์สินทั้งหมดให้กับเขา เขามาเฉพาะงานศพ ในช่วงที่ไม่สบายเขาไม่ได้มาเลย แต่คนที่ดูแลกลับไม่ได้รับอะไรเลยแม้แต่ความรัก นี่คือ ความไม่เป็นธรรมในครอบครัวซึ่งผมเห็นในหลายๆครอบครัวในสังคมไทย ก็เลยอยากพูดเรื่องนี้ว่า สังคมไทยเราเนี่ย พ่อแม่จำนวนมาก มีอคติ มีความไม่เท่าเทียมในครอบครัว เลือกที่รักมักที่ชัง และมันได้สร้างผลกระทบ ที่กว้างใหญ่มาก ผลกระทบอันแรกก็คือ มันทำให้คนที่ได้รับการเอาใจเนี่ยหลงระเริง เสียคนในอันที่สองก็คือคนที่ถูกละเลยเนี่ย ก็จะรู้สึกผิดหวังเศร้าเสียใจ เขารู้สึกว่าการทำความดีแล้วไม่ได้ดี อันนี้ก็จะเป็นความฝังใจ ที่จะ ส่งต่อไปถึงลูกถึงหลานของแต่ละคนเลยทีเดียว การที่ พ่อแม่ มีอคติแบบมืดบอดแบบนี้ มันคือจุดเริ่มต้นของความรุนแรงจุดเริ่มต้นของการทุจริตคอร์รัปชันจุดเริ่มต้นของ ปัญหาต่างๆที่มีในครอบครัวและสังคม เมื่อไหร่ก็ตามที่ พ่อแม่ไม่มีความเป็นธรรมไม่มีความถูกต้องเที่ยงธรรมเนี่ย มันก็จะเกิดความ คลางแคลงใจเกิดความน้อยใจเกิดความหลงระเริง ขึ้นมา และนั่นคือการเริ่มต้นของการทะเลาะวิวาทการต่อสู้การแย่งชิงในครอบครัว ครอบครัวนั้นก็จะเต็มไปด้วยความ รุ่มร้อน หาความสงบสุขไม่ได้ ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกเนี้ยก็จะแผ่รังสีออกไปถึงคนรอบๆข้าง สู่สังคมด้วย ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก ทุกคนต้องการความสงบ ต้องการชีวิตที่ง่าย ต้องการความสบาย แต่การที่เรา ละเลยความถูกต้องความเป็นธรรมเนี่ย มันคือการเริ่มต้น ก่อ ความรุนแรงก่อความร้อนรน ก่อการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้สึกตัว เริ่มจากครอบครัว แล้วมันก็ไกลออกไปถึงชุมชนในหมู่บ้านและในระดับประเทศ คนเหล่านี้ก็จะ แบก มรดกความคิดที่ ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมเนี่ยออกไปใช้กับคนอื่นๆ แม้เป็นรัฐบาลเป็นนักการเมือง ก็ยังแบกสิ่งเหล่านี้ออกไปใช้ในชีวิตจริงของเขา เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเติบโตมา ฉะนั้น การที่ เราไม่มีความ ถูกต้องไม่มีความเป็นธรรม ในครอบครัวมันจึงสร้างผลกระทบที่กว้างใหญ่มาก มันไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวเรา แต่มันกว้างออกไปถึงรอบๆข้างด้วย นี่คือการสร้างความทุกข์ความเดือดร้อน ให้มันกระจายออกไป หลายๆครั้ง เราก็จะพบว่า ครอบครัวที่ มีความถูกต้องความเป็นธรรมเนี่ย แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรมากแต่ ครอบครัวนี้กลับมีความอบอุ่น มีความง่ายมีความเบามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ ผมรู้สึกว่ามันน่า อภิรมย์มาก คือน่าอยู่ รู้สึกเย็นรู้สึกสบาย ฉะนั้น ผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่สังคมไทยพัฒนามายาวไกลมาก แต่เรายังเห็นความคิดที่ ป่าเถื่อนความคิดที่ ไม่มีการพัฒนาแบบนี้กระจายอยู่ในหลายๆที่ วันนี้คนรอบๆข้างผมจำนวนไม่น้อย ที่ปฏิบัติต่อลูกอย่างไม่เท่าเทียมแบบนี้ ยังให้มีให้เห็นอยู่ไม่ใช่น้อยทีเดียว นั่นคือ หน่อกล้าของความรุนแรง ที่เราได้เพาะลงไปทุกวันทุกวัน ในครอบครัวของเรา นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ ชวนคนที่มีลูกมีครอบครัวหรือคนทั่วๆไปทั้งหลายเนี่ย ให้คิดถึง การใช้ชีวิต ที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องความเป็นธรรมความเท่าเทียมความเสมอภาค ผมคิดว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเริ่มจากที่ตัวเรา แม้ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งในระดับโลก ที่ยูเครนที่ อิสราเอลที่ไหนก็ตาม แต่มันเริ่มจากเราตัวเล็กๆนี่แหละ ฉะนั้นถ้าเราเริ่ม แก้ไขที่เราวันนี้ ผมรู้สึกว่ามันจะสร้าง บรรยากาศ ที่เย็นอบอุ่น ง่ายสบาย ในวงเล็กๆของเราในอาณาจักรเล็กๆของเราและมันจะกระจายออกไปกระจายออกไปกระจายออกไป ฉะนั้น แม้ว่าวันนี้เราอาจจะดูล้าหลังดูตลกที่ยังมาคิดถึงเรื่องความถูกต้องความเป็นธรรมในขณะที่คนอื่นกำลังทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างบ้าระห่ำแล้วก็ได้รับการยกย่องเชิดชู จากสังคมว่าเก่งสำเร็จมีความ สามารถ สูง แต่เรากลับมาทำในเรื่องแบบนี้ มันเหมือนกับสวนกระแสนะแต่ว่า ถ้าเราเริ่มทำเนี่ย เราก็จะเห็น ความง่ายความเบา ความเย็นเริ่มขึ้นที่ตัวเราและก็ครอบครัวเรา ผมว่ามันคุ้มค่ามาก ฉะนั้น ถ้าเราต้องการชีวิตที่ง่าย ต้องการชีวิตที่เบาสบายเนี่ย เราจะต้องเริ่ม กลับมา ที่ตัวเรา ว่า เราจะ มี ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ด้วยความไม่มีอคติได้อย่างไร โดยเฉพาะ คนในครอบครัวเราหรือคนที่ใกล้ชิดเรา นี่คือ จุดเริ่มต้นของชีวิตที่ง่ายครับ